ก็โอเคครับก่อนอื่นก็สวัสดีเพื่อนทุกคนก่อนเลยนะครับผมวันนี้มาลุยงาน3 ไร่นะครับเพื่อนๆช่างตีก็มาจ่าบอมก็มาครับ และที่สำคัญผมก็มาซะด้วยสิ ลงก่อนนี่นะครับ เดี๋ยวมาดูได้นะ3 ไร่ได้เท่าไหร่ข้าวก็ ดูแบบ ธรรมดานะไม่ได้ดูดีขนาดนั้น เดี๋ยวรอชมเพื่อนๆ โอเคครับไปกลางอุ้มก่อน ตีจอดเบียดทางซ้ายไว้ โอเคครับเพื่อนๆเสร็จเรียบร้อยก็ลงเกี่ยวกันเลยอันนู้นเป็นรถลุงแรมนะฮะ เจ้าช้างเหมือนกันปีเดียวกันนี่แหละ แต่เขาสีแดงของเราสีน้ำเงิน ข้าวอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเพื่อนๆดูไม่รู้เรื่องเลยอ๋อ57แต่ทำไมต้นสั้นงี้ล่ะ เดี๋ยวดูเม็ดก็รู้เพื่อน57เม็ดเขาจะเปลือกบาง ถ้าได้อุ้มหนึ่งก็ถือว่าสุดยอดแล้ว3 ไร่นะเพราะว่าข้าวเนี่ยคือหลวมๆครับเพื่อนๆ แล้วก็ต้นเงียนๆ57ครับเม็ดกลมๆป้อมๆเลย อ้วนๆ เปลือกเขาจะบางข้าวพวกนี้ คือแบบ เนี่ยส่องแดดเนี่ยคือเห็นเป็นข้าวสารข้างในเลยเห็นใสๆเลยอะเปลือกบางนะครับ ฟังเสียงความแก่งของเขาเนี่ย แกวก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 เลยนะครับหล่นกระทบอุ้ม ตอนนี้เป็นเวลา3 โมงเย็นได้แล้วนะครับแดดร่มลมตก โอเคครับเพื่อนตอนนี้ลงมาการคะแนนอันที่2นะครับ นี่ฮะ ข้าวได้ประมาณ20ถังแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรารอรถลากข้าวนะ น่าจะกำลังมานะครับผม ข้างหน้านี้ก็งานเราเนี่ย ก็ข้าวเพิ่งจะได้ประมาณหนึ่งเกวียนนะฮะ1 ตัน ก็ไม่น่าจะได้ถึง1 อุ้มครับเพื่อนๆ จะได้โผล่ไหมเนี่ย เหลือแค่นี้กับแค่นั้นข้าวไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเผาๆบางบาง หนูก็ไม่มีนะโซนวัดหาดอะตอนนี้ผมเกี่ยวอยู่ทุ่งวัดหาดนะครับ โซนวัดหาดตอนนี้ไม่ค่อยมีหนูแผงเลย หนูท้องขาวก็จะไม่เห็นไม่รู้ว่าไปไหนหมดจะไม่มีโซนท่าล่อครับเพื่อนๆจะเยอะโซนป้อมบุญเสริมตรงนั้น จะหลายตัว เวลาไปเกี่ยวจะได้เห็นเรื่อยเลยแต่อันนี้ไม่มีเนี่ยนาดอนๆอย่างเงี้ยหน้ามีจะตาย ตรงของเขาเสร็จแล้วนะครับ เดินมาส่งตรงนี้แล้วเนี่ยพวก6 ล้อเทรลเลอร์เขาจอดอยู่ตรงนี้ ก็ตอนนี้6 ล้อมาแล้วครับเพื่อนๆนู่นแล้ว น่าจะได้ประมาณเกียนบ้านน่าจะได้อยู่ เอาเหอะอะไร50 ถัง เนี่ยดูข้าวเจ้าๆอย่างเงี้ยเนี่ย เนี่ยครับหลวมๆหรือน้ำจะเยอะเข้าในลอยน้ำครึ่งคอนต้นเลยนะ เนี่ย ดูดิเนี่ย คราบน้ำอ่ะ ขึ้นหลวมๆเนาะ โดนบั่วมั่งอะมั้งเนี่ย ข้าวต้นเดียวต้นเดียวเลยเพื่อน โอ้โหละออง <laughs> นู่นครับอ๋อจะลืมเก็บใต้ต้นมะพร้าว เดี๋ยวเก็บก่อนเพื่อนเดี๋ยวลืม แต่ก็งวยดีอยู่นะเนี่ย57แน่นอนอย่างเงี้ย แต่เหมือนแบบไม่ค่อยสมบูรณ์ไงต้นเขาเลยต้นเล็กแล้วก็สั้นไงปกติจะต้นยาวหน่อย ได้เกียน40ได้อยู่เพื่อนประมาณเกียน40ราคาช่วงนี้อยู่ราคาไม่ไปไหนไม่ไปไงเลยเพื่อน7,800
เห็นไม่ได้เห็นจักกินยา ต้องการกินก่อนนะ
ข้าวดูแก่งดีจังเลย เต้ ถอยรถเข้ามาเลยลุงน้อยเขาบอกให้ถอยเข้ามาเลยเดี๋ยวออกไปพร้อมกันเลยทีเดียว ให้ช่างตีไปกลับเทรลเลอร์แล้วเพื่อนๆแล้วก็เดี๋ยวให้ถอยเข้ามาเลย เดี๋ยวดูเทข้าวไปก่อนนะครับ เดี๋ยวโทรหาอีกเจ้าหนึ่งก่อนเพื่อนๆว่าเขาเอาไหม รอโรงเรียนเสร็จแล้วเอาป่ะน่ะ ดูก่อนถ้ามันเปียกก็ไม่ต้องไปเกี่ยวมัน เกี่ยวได้ป่ะประจก อ๋อเปียกก็ไม่ต้องเกี่ยวงั้นอ่ะงั้นรอแห้งไปเลย ได้ครับ โอเคเพื่อนอีกเจ้าหนึ่งไม่เกี่ยว โอเคครับเรียบร้อย